หลังจากที่ Apple เปิดตัวหูฟังใหม่ Wireless AirPods ซึ่งก็เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเจ้าดีไซน์นั้นเหมือนกับเอาหูฟังธรรมดามาตัดสายทิ้งยังไงอย่างนั้นเลย แถมตั้งราคามาที่ 149 เหรียญ หรือขายในไทยราวๆ 6,000 กว่าบาท มีความพิเศษอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ เจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ มันก็เป็นหูฟังธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่ใช้งานผ่านบลูทูธ แน่นอนครับว่าไม่ว่าสมาร์ทโฟนเครื่องไหน ก็สามารถใช้งานกับเจ้าหูฟัง AirPods นี้ได้ครับ ตัวหูฟังเองนะครับ มีไมค์สนทนาทั้งสองฝั่ง ซึ่งคุณสามารถใช้เป็นแฮนด์ฟรีสำหรับสนทนาโทรศัพท์ได้ หรือจะใช้งานสั่งงาน Siri ในการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มลดเสียง ถามตำแหน่ง GPS เปลี่ยนเพลง ทะเลาะกับ Siri ก็สามารถทำได้ โดยการแตะเบาๆที่หูฟัง 2 ครั้ง ข้างไหนก็ได้ ตัว AirPods เองนะครับทำงานได้ต่อเนื่องที่ประมาณ 5 ชั่วโมงครับ ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง แถมยังมาพร้อมกับฟังก์ชันชาร์จเร็วอีกด้วย ชาร์จเพียง 15 นาที แต่ใช้งานยาวนานได้ถึง 3 ชั่วโมง แต่ถ้าใครกลัวหายก็ไม่ต้องห่วงครับ Apple ได้แถมกล่องมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นกล่องแบบหมากฝรั่งแบบนี้ ซึ่งคุณสามารถที่จะเก็บ AirPods นี้ลงไปได้ ทันทีที่คุณเก็บลงกล่องนี้นะครับ เจ้าตัวกล่องนี้จะเป็น Wireless Charging ชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัว AirPods นี้อัตโนมัติเลยครับ ซึ่งสามารถรองรับการใช้งานได้ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะ ซึ่งถ้าพูดอีกนัยหนึ่งก็คือ กล่องนี้ก็เปรียบเสมือน power bank เคลื่อนที่นั่นเอง การจะประจุไฟกลับไปที่กล่องเก็บเจ้า AirPods ตัวนี้ ก็ใช้สาย Lightning ของ iPhone นั่นแหละครับ AirPods ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีเลย ในด้านวัสดุออกแบบตามหลัก Ergonomic Design หรือเพื่อให้เข้ากับการใช้งานของมนุษย์นั่นเอง จะเห็นว่ามีรูหูฟังหลายรูเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้การใช้งานนั้นฟังเพลงได้มีความสุนทรีมากขึ้น ลดเสียงรบกวนจากภายนอก รวมถึงการแยก Soundstage และเครื่องดนตรีต่างๆ ก็ทำได้ดีขึ้นครับ ขับเคลื่อนและประมวลผลด้วยชิป Apple W1 ซึ่งสามารถจัดการพลังงานได้เป็นอย่างดี ซึ่งการใช้งานกับอุปกรณ์ iOS ก็ง่ายๆเลย เพียงแค่ไปเปิดฝากล่องใกล้ๆกับอุปกรณ์ของเรา ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ทันทีครับ รองรับทั้งการใช้งานกับ iPhone Apple Watch และก็ MacBook ครับ คาดว่าเข้าไทยราวๆปลายเดือนตุลาคมนี้ ใครที่อยากได้ก็เก็บตังค์รอกันได้เลย แต่แหมดีไซน์น่าหายขนาดนี้เนี่ย มีแอป Find My AirPods ขายไหมครับ